ประกาศเปิดการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาติครั้งที่ 1938 วาระเบื้องต้นของการประชุมครั้งนี้คือการรักษาสันติภาพและความมั่นคงของประเทศยูเครน ตอนนี้ฉันจะยกพื้นให้นายโวโลดิมีร์ Zelenskyy ประธานาธิบดีแห่งยูเครน ขอขอบคุณ สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ เรียนสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาติที่เคารพและปฏิบัติตามกฎบัตรสหประชาชาติ เรียนตัวแทนของรัฐและผู้นำที่กำลังฟังฉันอยู่ตอนนี้ คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหชาติเป็นสถาบันที่ทำงานเพื่อกฎเกณฑ์ที่รู้จักกันดีและกำหนดไว้สำหรับทุกคนตามระเบียบ ซึ่งยังคงปฏิบัติตามโดยตัวแทนของรัสเซีย พวกเขายังไม่ได้ใช้อาวุธแทนคำพูดในห้องโถงนี้ และอยากเคาะเก้าอี้ของผู้ที่นั่งถัดจากพวกเขาในคณะมนตรีความมั่นคง แต่คงไม่มีใครแปลกใจถ้าตัวแทนของรัสเซียเปลี่ยนห้องโถงของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาติให้เป็นเขตความรุนแรง รัสเซียกำลังดูหมิ่นกฎบัตรสหประชาชาติอยู่แล้ว รัสเซียกำลังละเมิดกฎของโลกนี้อยู่แล้ว เป็นเพียงเรื่องของเวลาเมื่อรัสเซียจะทำลายสถาบันระหว่างประเทศสุดท้ายที่ยังคงสามารถทำงานได้ ตอนนี้ฉันโทรหาคุณเพื่อดำเนินการใครๆก็ตามในโลกสามารถระบุตัวอย่างหลายร้อยตัวอย่างที่รัสเซียละเมิดระเบียบกฎหมายระหว่างประเทศ และทำลายร่างกฎหมายระหว่างประเทศ กระตุ้นการยกระดับอย่างต่อเนื่องตอบสนองต่อข้อเสนอใดๆที่จะพูดคุยกับความโหดร้ายครั้งใหม่ในสนามรบวิกฤตการณ์และภัยคุกคามที่มากยิ่งขึ้นยูเครนและโลก และสิ่งเหล่านี้ก็ชัดเจนสำหรับทุกคนตอนนี้ฉันจะบอกเพียง 5 สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ ประการแรกรัสเซียเพิกเฉยต่อการเรียกร้องของ IAEA ให้ยกเลิกการครอบครองโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาโปริเซียและหยุดการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ต่อโรงงานนิวเคลียร์ของยูเครน ความจริงข้อนี้พิสูจน์ให้เห็นว่ารัสเซียจงใจทำให้โลกต้องเผชิญภัยพิบัติจากรังสี ประการที่ 2 มันคือแบล็กเมล์นิวเคลียร์ภัยคุกคามต่อการใช้อาวุธนิวเคลียร์เป็นการเล่าเรื่องอย่างต่อเนื่องของเจ้าหน้าที่และนักโฆษณาชวนเชื่อของรัสเซีย นี่เป็นการพิสูจน์ว่ารัสเซียไม่มีสิทธิ์ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ เนื่องจากไม่สามารถรับประกันความมั่นคงของโลกได้ไม่สามารถรับรองความปลอดภัยของโลกได้แม้กระทั่งกับภัยคุกคามจากการใช้อาวุธนิวเคลียร์ ประการที่ 3 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้นำเสนอสูตรสันติภาพของเราที่การประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาติ การตอบสนองของรัสเซียต่อเส้นทางสู่สันติภาพที่แท้จริงคือการประกาศระดมพล โดยรัสเซียจงใจมุ่งระดมพลไปที่ชนพื้นเมืองในดินแดนที่รัสเซียควบคุม รัสเซียไม่เพียงแต่ควบคุมอาณาเขตของคอเคซัสหรือไซบีเรียเท่านั้นที่ซึ่งทุกอย่างทำขึ้น เพื่อระดมกำลังผู้ชายจากชนพื้นเมืองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ รัสเซียยังควบคุมไครเมียยูเครนซึ่งยึดครองได้ในปี 2557 ในบรรดากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆของแหลมไครเมียมันเป็นผู้ชายของชาวพื้นเมืองอย่างพวกตาต้าไครเมียซึ่งได้รับการเรียกระดมกำลังจากรัสเซียมากที่สุดตามสัดส่วนของประชากรทั้งหมดนี่เป็นนโยบายการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อย่างตรงไปตรงมา ประการที่ 4 ต่อหน้าคนทั้งโลกรัสเซียกำลังดำเนินเรื่องตลกที่เรียกว่าการลงประชามติในดินแดนที่ถูกยึดครองของยูเครน โดยการขู่เข็นผู้คนถูกบังคับให้กรอกเอกสารสำหรับภาพทางทีวี ผลลัพธ์ของการลงประชามติหลอกถูกประดิษฐ์ขึ้นล่วงหน้าแล้วเช่นเดียวกับการบังคับเปลี่ยนหนังสือเดินทางของประชากรในดินแดนที่ถูกยึดครองจากยูเครนเป็นรัสเซียล่วงหน้าและมีไว้เพื่ออะไร และคำตอบอยู่ในตอนต่อไปประการที่ 5 การผนวกดินแดน ที่ถูกยึดครองการละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติที่โหดร้ายที่สุดคือความพยายามที่จะขโมยดินแดนของรัฐอื่น นี่เป็นความพยายามที่จะลบบรรทัดฐานของกฎหมายระหว่างประเทศ นี่เป็นความพยายามดูถูกเหยียดหามในการบังคับผู้ชายในดินแดนที่ถูกยึดครองของยูเครน ให้ระดมกำลังเข้าสู่กองทัพรัสเซียเพื่อส่งพวกเขาไปต่อสู้กับบ้านเกิดของตนเอง มีทางเดียวเท่านั้นที่จะหยุดสิ่งเหล่านี้ได้ประการแรกรัสเซียต้องถูกโดดเดี่ยว โดยสิ้นเชิงเพื่อตอบสนองต่อการกระทำของตน รัฐที่กำลังดำเนินนโยบายการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ทำให้โลกอยู่ห่าง จากภัยพิบัติทางรังสี 19 และคุกคามการโจมตีด้วยนิวเคลียร์ไม่สามารถเป็นสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาติโดยมีสิทธิยับยั้งได้ รัสเซียควรถูกแยกออกจากองค์กรระหว่างประเทศทั้งหมด หากการยกเว้นดังกล่าวมีความซับซ้อนตามขั้นตอนการเข้าร่วมของรัสเซียในองค์กรระหว่างประเทศควรถูกระงับ ประการที่ 2 จำเป็นต้องมีการคว่ำบาตรครั้งใหม่ทั่วโลกต่อรัสเซียอย่างเข้มงวดการผนวกใดๆในโลกสมัยใหม่เป็นอาชญากรรมต่อทุกรัฐในเวลาเดียวกันซึ่งการขัดขืนไม่ได้ของพรมแดนมีความสำคัญอย่างยิ่ง ประการที่ 3 การกระทำความผิดทางอาญาของรัสเซียจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรสำหรับเราเราไม่ยอมแพ้ต่อการแบล็กเมล์ ในยูเครนและในสงครามครั้งนี้เราปกป้องไม่เพียงแค่ความเป็นอิสระและสิทธิในการมีชีวิตเพื่อประชาชนของเราเท่านั้นแต่ยังรวมถึงกฎหมายระหว่างประเทศโดยรวมด้วย ยูเครนจะต้องได้รับความช่วยเหลือด้านการป้องกันและการเงินที่จำเป็นทั้งหมดเพื่อให้ผู้รุกรานแพ้ ประการที่ 4 ยูเครนควรได้รับการค้ำประกันที่มีผลผูกพันทางกฎหมาย ในการรักษาความปลอดภัยโดยรวม เนื่องจากความเป็นอิสระของประเทศของเรามีความสำคัญ ขั้นพื้นฐานสำหรับองค์ประกอบหลายอย่างของการรักษาความปลอดภัยทั่วโลกของโลก จึงจำเป็นต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยที่เหมาะสม และจุดที่ 5 นี่เป็นจุดสำคัญอยากให้ทุกคนเข้าใจสิ่งนี้ หากรัสเซียยอมรับว่าการลงประชามติหลอกเหล่านี้เป็นเรื่องปกติถูกกฎหมายหากใช้สิ่งที่เรียกว่าสถานการณ์ไครเมีย และหากพยายามผนวกดินแดนของยูเครนอีกครั้งก็หมายความว่าไม่มีประโยชน์ที่จะพูดคุยกับประธานาธิบดีรัสเซียคนนี้ การผนวกเป็นขั้นตอนหลังจากที่ประธานาธิบดีคนนี้ต่อต้านมนุษยชาติทั้งหมด ทุกประเทศในโลกต้องการสัญญาณที่ชัดเจนเช่นนี้ ฉันเชื่อในความสามารถของคุณในการแสดง ข้าพเจ้าขอบคุณฝ่ายประธานฝรั่งเศสที่มีโอกาสเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ ขอบคุณที่ให้ความสนใจรุ่งโรจน์ต่อยูเครน ฉันขอขอบคุณมิสเตอร์วโลดิมีร์ Zelenskyy สำหรับคำปราศรัยของเขา